ช่างไม้
ครับ
สรุปแล้วเราจะติดอะไรให้ลูกค้าติดตรงไหนมั่ง
ติดตั้งโซลาร์เซลล์โซนหน้าบ้านครับ
จะติดตั้งสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ให้ลูกค้ากี่วัตต์
ประมาณ300วัตต์ครับโซนหน้าบ้าน สองฝั่งครับซ้ายขวา
อ๋อ ก็คือลูกค้ามืดบริเวณโซนหน้าบ้านทั้งหมดเลยน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าแถวนี้ก็จะมีแบบพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกงูก็อันตรายเหมือนกันลูกค้าก็เลยอยากจะติดตั้งเป็นโซลาร์เซลล์เพราะว่าไม่ต้องเดินไฟหน้าบ้านลูกค้าคือสวยมากแล้วลูกค้าเป็นคนที่ชอบสวนหน้าบ้านต้องคะพื้นที่ของหน้าบ้านลูกค้านี่กว้างมากช่างต้องคิดว่าจะต้องใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์กี่ชุด
ใช่ครับเยอะ ครับ
ประมาณ2ชุดก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่ามันมีความกระจายแสงประมาณ15เมตรครับ
โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะพื้นที่แบบว่ากว้างขนาดนี้เนี่ยใช้โคมแค่2ชุดก็เอาอยู่เนาะ
ครับ สินค้าของเราคุณภาพดีข้างบ้านบอกต่อจนกระทั่งทั้งโครงการหมู่บ้านติดตั้งของโคมโซลาร์เซลล์ไบโอเอเนจีทั้งหมดเลยครับ
แล้วที่สำคัญนะคะเราใช้เป็นแผงชาร์จ multi crystalline รับรองเลยค่ะว่าชาร์จได้แม้กระทั่งแสงรำไรนะคะอยู่ได้ทั้งคืนค่ะเพราะว่าเราใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแท้นะเราใช้เม็ดชิป SMD 3030 ค่ะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด 125 ลูเมนต่อวัตต์รับรองค่ะสว่างที่สุดโอ้ยสว่างไปถึงดาวอังคารเลยค่ะโอ้ย I love it I like it.